สวัสดีวันเสาร์วันอาทิตย์อีกแล้วนะคะ เป็นอะไรไม่ได้นอกจากการมาเจอกันด้วย Weekend Vlog แบบนี้ที่ถ่ายให้ดูก็คือว่าหิมะหายไปหมดแล้วค่ะ คืออากาศช่วงเดือนเนี้ยเป็นอะไรที่โคตรงง เพราะว่าเดี๋ยวทั้งฝนเดี๋ยวทั้งอะไรก็ไม่รู้คือลื่นหัวแตกมาก ตื่นเช้ามาไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ฟาดก่อนเลยค่ะ เป็น breakfast ที่เราทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ อย่าหวังว่าตื่นมาเนี่ยดิฉันจะทำแพนเค้กรอลูกค่ะไม่ คือทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเพราะว่าไม่มีเวลาจริงทุกคนคือตั้งแต่มีลูกเนี่ยการแต่งตัวการจะออกไปอะไรคือต้องเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนจริงๆ ไม่งั้นมันหยิบจับอะไรไม่ทันจริงๆทุกคนอ่ะและนี่ก็คือหน้าตาอาหารเช้าของดิฉันก็คือฟาดด้วยครีมชีสไปเลยค่ะ in the morning อย่าไปแคร์แล้วก็ตามด้วยไก่งวงนะ เป็นเหมือนแฮมอะไรเงี้ยแล้วก็กาแฟแล้วก็คอลลาเจนค่ะวัยนี้ 30 up ดิฉันจะไม่ยอมแก่หรือเปล่า หรือแก่ไปแล้วไม่รู้ แม่ๆที่สวีเดนมีคอลลาเจนยี่ห้อไหนแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ exactly the same food ก็ไม่ยอมกินจานตัวเองก็จะกินของแม่เหมือนเดิมแล้วก็ทำเป็นป้อนพ่อนะคะ เพราะว่าไงตัวเองไม่อยากกิน และนี่คือ moment ที่เราอยากมีมานานมากแล้วว่าคือการมีลูก แล้ววันนี้เรามีจริงๆอะเรารู้สึกว่าแม่งโคตรจะ fulfill ชีวิตตัวเองตอนนี้มากเลยอะคือรู้ตัวเองว่าอยากเป็นแม่คนมานานมาก แล้วก็รู้ว่าถ้าเราได้เป็นแม่คนอะเราจะต้องเป็นแม่คนที่ดีมากๆแน่ๆเลยอะแต่พอมาเป็นแม่คนจริงๆแล้วอะมันไม่มีใครว่าที่จะเป็นแม่ที่สมบูรณ์จริงๆ คือทุกคนก็จะพยายามเป็นแม่ที่ดีที่สุดในเวอร์ชันของที่มันฟิตกับลูกตัวเอง แล้วมันก็ไม่มีหนังสือเล่มไหนที่บอกว่านี่แหละคือหลักสูตรการเลี้ยงลูกที่ดีที่สุดของโลก เพราะว่าเด็กทุกคนไม่เหมือนกัน เอาแล้วที่ฉันมาพรรณนาเรื่องลูกอะไรตอนนี้คือจะให้ทุกคนดู vlog ลูกว่ายน้ำดำน้ำเก่งมาก เพราะว่าอันนี้เป็นการเรียนครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ นี่คือเขาแจก diploma โอ้โหภูมิใจมาก diploma ใบแรกของลูกชาย เรียนเสร็จก็นั่งรถกลับบ้านนะคะ แต่อย่าคิดว่าเราจะกลับบ้านไปนอนเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีนัดกินข้าวที่บ้านเพื่อนนะ และนี่ค่ะทุกคน car seat มูลค่าโอ้ไม่อยากจะพูดถึงราคาที่เพิ่งจะไปถอยมาสดๆร้อนๆเมื่อ2-3วันที่แล้ว จริงๆเราไม่ได้อยากได้รุ่นนี้อยากได้รุ่นหนึ่งที่มันหมุนข้างๆได้อะแต่พอไปถึงที่นะคนขายคือขายไฟแลบจริงๆ แนะนำเป็น B Safe รุ่น Stretch ก็คือใช้ได้ถึง 7 ขวบใดๆก็คือโนเอลนางเป็นคนเลือกเองค่ะ เราเห็นว่าลูกนั่งอันนี้สบายเราก็เลยเลือกที่เสื้ออันนี้เลย เพราะว่าปกติโนเอลไม่ชอบนั่ง car seat ทุกคนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงตอนขวบหนึ่งอะใครที่ลูกชอบร้องตอนนั่ง car seat อะทุกคนเราเข้าใจอย่างดีเพราะว่าลูกเราก็ไม่ชอบนั่ง car seat เหมือนกันแล้วก็ทำทุกวิธีทางแล้วจริงๆทั้งร้องเพลงทั้งเล่นเกมทั้งเปิด iPad ก็คือร้องไม่หยุดแต่ยังไงก็คือต้องใจแข็งเพราะว่าที่สวีเดนไม่นั่ง car seat ไม่ได้พ่อแม่โดนตำรวจจับเด้อผิดกฎหมายผิดกฎจราจร เวลานั่งไปไหนไกลๆคือแม่นี่ปวดหัวร้อนนะคือกูรู้เลยว่าวันนี้กูต้องเสีย energy ในการหลอกล่อลูกเยอะมาก อย่างเช่นวันนี้เป็นต้น แล้วฝนก็ตกทั้งวันจริงๆ เห็นตาปือๆแบบเหมือนจะหลับแต่จริงๆปะถึงปลายทางเราก็ไม่หลับบ้านใครเอา car seat ไว้ฝั่งไหนเพราะอะไรกันบ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสิเพราะว่าเราเอา car seat ของลูกอะไว้ฝั่งตรงข้ามกับคนขับรถเพราะว่าเวลาพ่อเขาขับรถเขาก็จะได้เห็นลูกจากฝั่งตรงข้ามใช่ปะแล้วเราก็นั่งข้างหลังกับลูกตลอดเลยและนี่ก็คือแขกรับเชิญค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ของกินเท่านั้นที่จะล่อหลอกจากบ้านได้และเนื่องจากว่านางไม่นอนตอนนี้นางก็เลยงองแงมากตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงบ่าย 4ไม่นอนเลยอ่ะแล้วถึงบ้านตอน5 โมงแล้วนอนตอนนี้ เนวาเพิ่งไปนอนมา เราตื่นตอนนี้ ตื่นตอน1 ทุ่มแล้วหนูจะนอนตอนไหนอะลูก คืนนี้ยังอีกยาวไกลแน่เลยครับ
โนเอลคือเป็นเด็กที่ชอบกินผลไม้มาก โดยเฉพาะกล้วยนี่คือกินได้ตลอดกินได้ทุกคาบจริงๆ แล้วก็มีความสามารถพิเศษทางด้านการตักอาหารเข้าปากเองคือไปโรงเรียนได้แล้วคือรอดตายแล้วค่ะลูกชาย
เรากำลังดูเรื่อง The Magical Elephant กันอยู่นะทุกคน เอาจริงๆป้าถึงตอนนี้คือพ่อแม่นี่อยากจะสลบเต็มที่แล้วแต่ลูกก็คือยังดีดอยู่เลยอะเด็กบ้านไหนนอนดึกเหมือนบ้านนี้บ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อย
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ก็คือเข้าครัวแต่เช้าจริงๆวันนี้โปรแกรมไปไหนอีกแล้วไม่ได้อยู่ติดบ้านเลยตื่นมาก็คือโขกสามเกลอก่อนเลยวันนี้เนี่ยจะทำข้าวต้มปลาเพราะว่ามี plan จะไปเยี่ยมบ้านน้องชายของคุณทวดลีสนะคะ อากาศแบบนี้ก็ต้องกินอะไรร้อนๆสดโล่งๆคอเนาะส่วนปลาที่เราใช้วันนี้ก็คือเป็นปลาแช่แข็งเนาะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป อันนี้คือเขาตัดมาให้แล้วสะดวกมาก เอามาไว้ในตู้เย็นธรรมดาเมื่อคืนนี้เอง สูตรการทำอาหารเมืองนอกไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคนมีอะไรก็ใส่ไปมันจะจัดเต็มจัดหนักเหมือนอยู่เมืองไทยมันไม่ได้ไงมันก็ต้องรู้จัก adapt และ apply skill การทำอาหารมื้อเดียวก็ต้องมาเมื่อมีลูกใส่ปลาลงไปแล้วก็เดี๋ยวปิดไฟแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวปลามันเปื่อย อาหารเช้าของลูกฉบับคนขี้เกียจก็ต้องพึ่งอาหารกระป๋องเท่านั้นอันนี้คือหนูชอบมากนะเป็นลาซานญ่าอันนี้เป็นผักที่เราต้มนึ่งเองแล้วไปใส่ช่อง freeze คือเวลาให้ลูกกินอาหารกระป๋องแล้วใส่ผักเข้าไปอ่ะมันจะทำให้แม่มันรู้สึกผิดน้อยลง <laughs> ปกติหนูจะชอบมากแต่ว่าวันนี้เป็นไรไม่อยากกินข้าว คือมันจะมีวันวันหนึ่งอ่ะที่ลูกแบบไม่อยากกินอะไรเลยงอแงอยากกลับไปเป็นเด็กตัว baby คือจะกินเต้าทั้งวัน วันนั้นก็คือวันนี้แหละทุกคน แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าฟันโนเอลกำลังจะขึ้นเพิ่มสงสารลูกมากช่วงนี้
เดี๋ยววันนี้พาทุกคนไปเข้าป่าที่สวีเดนกันดีกว่า
นี่ไงให้กินข้าวเช้าไม่กิน อยากกินติงก็ไม่บอก ทำเป็นเหม่อมองฟ้านั่งเล่น MV ฮ่าเป็นเด็กนี่มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมลูก และนี่ก็คือทะเลสาบน้ำแข็งแห่งสต็อกโฮล์มแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเดินลงไปเล่นได้นะ เพราะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะห้ามเดินลงไปเล่นนะเขาปักป้ายห้ามไว้อยู่ และหลังจากวิดีโอที่แม่ถ่ายที่ว่าลูบหัวที่ว่าลูกจะนอนไม่นอนค่ะ นางอาละวาดร้องไห้จนถึงจุดหมายปลายทางเลย สงสารลูกอะแล้วจะบอกว่าครอบครัวเราอะเจอกันบ่อยมากๆแบบมากๆ อาทิตย์หนึ่งอะต้องมาหาโนเอลแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 วันต่อสัปดาห์ และทุกครั้งที่มาหาโนเอลอะเราก็ต้องทำอาหารให้ครอบครัวกินทุกครั้ง ไม่ใช่ว่าเขาบังคับหรือคาดหวังว่าทุกครั้งที่เขาจะมาเราต้องทำอาหารให้เขากินนะ แต่มันเป็นความต้องการของเราเองที่ว่าเราอยากจะดูแลเขาบ้าง เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูแลพ่อแม่ตัวเองใช่ปะ
ใครที่มีปัญหาลูกเซอร์ไพรส์จากเมืองไทยบ้านเราคือไม่มีเลยทุกคนคือ love เรามากว่าอันนี้คืออวยตัวเองแล้วหนึ่ง
มาถึงตอนนี้แล้วถ้าเกิดว่าเสียงพากย์มันง่วงๆมันรู้สึกเงียบๆไม่เท่ากันก็ขออภัยด้วยเพราะว่าลูกตื่นอีกแล้วต้องมาพากย์ในห้องนอนและจะบอกว่าวันจันทร์พรุ่งนี้ดิฉันก็ต้องตื่นเช้ามาก แล้วก็เที่ยงคืนก็ยังพากย์อยู่เลยแม่ ขอกดไลค์กดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อยากจะขอบคุณคนดูที่คอมเมนต์มาบอกว่าวิดีโอเราภาพสวยมาก ก็อยากจะบอกว่าเราถ่ายด้วย iPhone ปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณนะคะที่ชอบ และสุดท้ายพลังเขาก็หมดแล้วค่ะทุกคน ถ้างั้นก็ขอลาทุกคนไปเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Weekend Vlog ของเรานะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย